นี่เอาเอาเอา
รับเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของฝาก
ของฝาก
ของฝากนี่ร้อยเพียบเลยนะ
เอาเลยเอาเลย ไม่ไม่ก็ให้นี่แหละโยมนี่แหละเอา รับเอาเคียน เอารับแล้วเอาไปเลย
สาธุ
โอเค
สาธุ
แบ่งกันกินนะ
ค่ะ อ่ะแบ่งอยู่แล้วแหละไม่มีเออเอาไว้ไว้ใส่เอาถวายหลวงพี่
เออ เอาเปิดดูเปิดดูว่ามีอะไรบ้างเออ
กล้วยตากโอ้กล้วยตาก
เอ้ยมีนี่มีน้ำพริกน้ำพริกนรกค่ะ
เจลนรก นรกไปอาสวรรค์ไม่มีนะคะ
อะไรนะ นรกปลาช่อนค่ะนี่
เออเออเออ
อันนี้ศพค่ะ
ฮะศพอะไร
เออ
ศพ
อ่ะศพ
ศพปลา
สม
ปลาอะไรคะ
คุณปลาแดง
เออเออเออ
เอออันนี้น้ำพริกนรก
เอาเอาน้ำพริกยี่ห้ออื่นอีกไหม
นี่สับปะรดอนานัส
เดี๋ยวเอามาให้อีกเอาอีกไหม
หมูพอแล้วค่ะท่าน
น้ำพริก นะ
พอแล้วค่ะ
โอเค
อันนี้ศพปลาหมึกค่ะ
อุ้ยปลาหมึกเนี่ยไว้ทอดที่วัด
เออ
ได้อีกไหมศพ
ศพปลาหมึก
ไม่ก็
ศพปลาหมึก
ก็ไม่เป็นไรก็แบ่งกันกินที่วัดไม่มีปัญหา
เราข้าวต้มไง
โอเค เออเออ
ไม่ตั้งไม่ได้หรอกเห็นไม่กินมัน
เออ เอาเอาเอาน้ำมันที่ทาจมูกไหมน้ำมันเหลืองอะ
มันเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้อยู่ด้านบน
ปากแตกอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำมันเหลืองมาให้ ตอนยงหยองไม่มาก็บ่นหาอยู่นะ <laughs> คนทำอาหารเร็วไปไหน <laughs> เออ
น้ำส้มกับน้ำมัน
น้ำส้มกับน้ำมันโอ้แบบนี้
น้ำส้มดำนะ
เออเออโอเคสาธุสาธุเยี่ยมเลยนี่ นี่นี่มามามีน้ำพริก
สาธุ
ขนม ขนม
สาธุ
อันนี้อร่อยลองชิมเลยอันนี้
กล้วยนี่ชอบ
เออลองชิมเลย
ปลาก็ชอบ
แล้วก็อันนี้ไว้เวลาเหนื่อย ถูจมูก
อ๋อ สาธุ
เออถูจมูกเออแล้วก็อันนี้ บักบกบ้านเรานี่
เนอะ
อันข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะบักบกบ้านเราเออ
อ๋อมังกร
เออเอามาให้ โอเคอ่ะลองดู เออเออ โอเคพี่เจชอบ โอเค ต้องอุ่นไหมพี่ อ๋อไม่อุ่นก็ได้กินได้เลยเหรอเย็นๆเลย อ๋อ ครับ
เอาเหรอ
อ่าวันนี้คึกคักมากันเยอะแยะ <laughs> ก็ปกติก็เยอะอยู่แล้วแหละ <laughs> เอาอาหารก็เยอะแยะเนาะวันนี้เนาะวันพิเศษอาหารเยอะมากเลยเอาอนุโมทนาทุกท่านนะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งส่งให้ในกลุ่มดูเนาะเอาสาธุไป ถวาย
โอนให้อย่างนี้ก็ได้หรอกไปเถอะโอ้ย เด็กแข่งกับคนสีแดง เพราะเขาจะกินสีเขียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผัดผักในเจมันมีอยู่แล้ว นี่ไงผัดผักนี่ไงของที่ เต็มโต๊ะเหมือนเดิม ถวายด้วย ถวายเรือถวายเรือ อ๋อ อะไรกล้วยมาจากเมืองไทยค่ะท่านกล้วยฉาบ สดสดร้อนร้อน เมื่อวานนี้ สดสดร้อนร้อนเมื่อวานนี้ กล้วยเปิดน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
ถวายถ้วยก่อนแกงอ่อมตามมา
พูดกับข้าวยังพี่กินนมไม่อยู่ เสียดาย สุดท้ายนี่ต้องเล่นตัวหน่อยมานี่แต่จะอร่อย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒ
มีทั้งมีทั้งลาวทั้งไทยด้วย
ขนม
นี่ ไก่โอ้ มีนี่ด้วย
ไม่มีของโปรดใคร
แหนม
ไม่มีของโปรดใคร
แหนมของโปรดหลวงพี่แหนม
ตู้เย็นเลย
เหรอ
แหนมของโปรดหลวงพี่
ตู้เย็นเลยเดี๋ยวผมจัดการต่อให้
อ่าพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้ก็จะมาตอนเย็นๆวันนี้ก็ต่อวีซ่า อ๋อข้าวผัด
เนี่ยร้อย
อ๋อข้าวผัดใส่นี่มา ขนม
ผัดแล้ว
ข้าวผัดอะไรนะผักกุ้ง
ผัดกุ้งกุ้งกับหมู
อืม
เต็มที่เต็มที่ พี่เอ๋มาต้องเต็มที่ หนังไก่เหรอพี่ น้ำพริกลาบทางเหนือ
น้ำพริกลาบเหนือ
อืม อืม มีอะไร โอ้แค่เอาของหายากมาก็พอแล้วนี่นี่ของหายาก อืออะไรเนี่ย
ที่หลงเคยทำนะเจ้าค่ะ
อ๋อ
ไส้กรอกสอกอ่ะ
เออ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 โอเคเดี๋ยวฟัง
น้องๆเข้ามาอาหารเยอะ
รวนก่อน
รวนก่อนรวนให้มันสุกก่อน
ลาบเป็ด มาฉลองลาบเป็ดหรือลาบเป็ด
ลาบเป็ดไปแบบ
เออปีกไก่
เดือนสิ้นเดือนเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
อันนี้อยู่ที่บ้านอีกโลนึงเนี่ยมานี่สองโลเองเนี่ย
ปีกไก่น้ำปลา
สามโล
โอ้
สามโลสิ
น่าอร่อยน่าอร่อยอืม
ใส่มากไม่ได้
ลาบเป็ดภาคเหนือไม่ใส่มะนาวมาก
อืมใส่อยู่แต่ไม่ให้กินเปรี้ยวมาก
รวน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 
รวนก่อนรวนสุกก่อน
อืม
เดี๋ยวต้องมีเครื่องเจียวเขาอีกนี่
ได้ได้ได้ โอ้ my god เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยนั่น
ใหญ่กว่านี้ไม่ได้เหรอ
จะหานี่อีกนี่ไง
ครับ
แต่ไม่ให้ไม่ให้เผ็ดมาก
ได้มีความสุขที่เคยได้จุดมาจุดเทียนวันนั้นวันอาทิตย์อ่ะ
เหรอ
อาทิตย์ก็ไม่เซ็นใส่
อืมอร่อยมากๆเลยอ่ะไปทำร้านอาหารได้แบบ
ทำไมทำไม่ได้
ใครใครต้องการพี่เอ๋ไปทำ
พี่อ่ะ
คอกนะติดต่อได้ที่วัดธรรมกายเบอร์นะคะ อร่อยมาก
ทำแล้วทีนี้มันไอ้นั่น
อร่อยไม่อร่อยมากเลย
ประเด็นสารแหน่
มีฉันเยอะนะ วันนี้ฉันเยอะหนูพี่คะฉันเยอะ
หน้าตาแล้วหน้าหน้าฉันกับข้าวเหนียวพอดีเลย
ปล่อยความคาดหวังที่กัดกินหัวใจ ปล่อยมันไปสิ่งไหนไม่ใช่ของเรา ปล่อยความผูกพันที่มันคอยวิ่งตามเป็นเงา ความสุขนั้นมันอยู่ที่เราใช่อยู่ที่ใคร หยุดไปคาดหวังกับคำพูดของใคร หยุดไปใส่ใจกับคำพูดของคน หยุดการไขว่คว้าค้นหา ความสุขล้นเพราะชีวิตคนมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป
นี่
ลาบเป็ด จ้า
เออ ลาบเป็ดภาคเหนือ จังหวัด
โอ้ยภาคเหนือกับจังหวัดอย่างมันก็เหมือนกันนั่นน่ะจุปี
เออ ขนมอะไรโยมป้า
เอ่อ อะไรอ่ะไก่
ขนมมัดใจ
เออ
มัดใจ
อันนี้น่าจะเป็นขนมต้ม
ขนมต้ม
ขนมต้ม
เออ
ถั่วแปบด้วยก็มีถั่วแปบก็มี
กับตัวแปดเออเออเออ
ขนมมัดใจ
ขนมมัดใจป้ามนก็ไม่รู้จะพูดยังไงหลวงพี่ถามก็พูดไม่ออกเราพูดไม่
เออ
สาวน้ำมนต์คนงามสาวลำพูน
สาวลำพูนกับสาวพะเยา
อาหาร อ้าวสาธุอาหารเพียบ
เชียงใหม่วะผมรู้ว่าอยู่
พระเจ้า
เป็นสาวเจียงใหม่
เชียงใหม่ไง ผมก็เดาว่าอยู่เชียงใหม่
เต้าใด
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาสาธุ
ตุสัพพะโร โค วินัสตุ
อ้วนมันเยอะขนาดนี้หลวงพี่ขนมา
อืม
พี่คนมาได้ไงเดี๋ยวคนกันมา
อันนี้ปลาย่าง
เออ
ผ่านได้ไง
ปลาย่างก็ปลา
เขาไม่ตรวจหรือไงเนี่ย
ปลาสลิด
เออเออเออ
โอ้ไม่ขนมาได้ไงสุดยอดเลยอะ
หลวงพี่จะไหมก็เอา
ปลาสลิดเอาปลาสลิดเอา
อันนี้อันนี้เราไปแบ่ง
เอออันนี้แบ่งกันนะ
เอาไปเอาไป
เราแบ่งสามคนนะเอาไปกันเอายายามาแบ่ง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยมป้า
ปลาก็มี
เอาเอามาให้ญาติโยมเออ
นัวนัวนัวจะมือตัวเอง
Aber nur, wenn du die Mütze aufsetzt, immer ausstehen.
อาโซยา
Nee, das da ausstehen.
ยา
คืออะไรอ่ะ
เอาโมทนาวันจันทร์ ที่ทำบุญอะไรบ้างอ่ะเยอะแยะ
เป็นกองกฐินปีนี้
โอ้สาธุ เออโยมป้าสิริวัลก็ชื่อตังเมเนาะ
แล้วก็สร้าง
เออเอออ่าเอาสาธุ อ่าไปประเคน ปิดกองกฐินกันสองคนเลยยังกันนัดกันมานั่นนี่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน แข็งแรง
ขอไปด้วยเด้อ
ป้าสิริภาก็ปิดกองกฐินกัน
ไปด้วยก็
อ้าว
มักตัวอะไรเนี่ย
สะพานไม้ไผ่ ทอดฝัก ให้ก้าวเดิน เผชิญเรื่องราวอันมากมาย
Ja, die Musik war.
และมีร้าย ประปรายบนสะพานไม้คอนแคลนจึงเป็นสะพานไม่มั่นคงพอผุพังลงลงลงคง ขา